คำทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ ภาพรวมในเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการทบทวนตนเอง การเติบโตทางอารมณ์ และความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านอาชีพการงานและการเงิน แม้ว่าจะต้องใช้ความพยายามและความอดทนเนื่องจากดาวประจำตัวเดินถอยหลังหลายครั้ง แนวโน้มโดยรวมอยู่ในระดับปานกลางถึงสูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย โดยช่วงครึ่งหลังของเดือนจะเอื้ออำนวยมากขึ้นในความเจริญก้าวหน้า ดาวประจำตัวที่เดินถอยหลังในเรือนที่ 5 เรือนของความคิดสร้างสรรค์ความชอบความรักและการแสดงออก ซึ่งเชิญชวนให้คุณหวนคิดถึงงานอดิเรกเก่าๆคิดถึงความรักในอดีตสมัยวัยรุ่น เพื่อทบทวนไม่ใช่เพื่อกลับมาพบกันใหม่และเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการกระชับความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับลูกๆหรือสัตว์เลี้ยงของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คำทำนายด้านต่างๆที่มีความสำคัญต่อคุณมีดังนี้ ด้านอาชีพการงาน เดือนนี้ความก้าวหน้าในชีวิตการทำงานของคุณเป็นไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งหลังของเดือน แต่ต้องใช้ความอดทนและแนวทางที่มุ่งมั่นและมีวินัย ใช้ช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังเพื่อพัฒนาโครงการและแผนการที่มีอยู่ ดาวอังคารซึ่งสถิตอยู่ในเรือนการงานในเดือนนี้ ส่งผลที่ทรงพลังต่อจิตใจของคุณให้ไปที่มุ่งมั่นไปที่ความสำเร็จและความทะเยอทะยานในอาชีพของคุณ คุณจะมีพลังและแรงจูงใจที่จะบรรลุเป้าหมาย และมีโอกาสได้รับการยอมรับหรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจของคุณมีแนวโน้มเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ด้านการเงิน เดือนนี้ในด้านการเงินคุณมีแนวโน้มที่จะเห็นผลกำไรแต่ควรวางแผนงบประมาณอย่างมีความรับผิดชอบ และควรหลีกเลี่ยงการซื้อของชิ้นใหญ่แบบหุนหันพลันแล่นเป็นสิ่งสำคัญ ความรักความสัมพันธ์ คนโสดก็ยังต้องโสดต่อไปยังไม่มีวี่แววในเรื่องความรักเข้ามา คนที่คิดว่าใช่สำหรับคุณก็ยังไม่ใช่สำหรับคุณและมักนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ซึ่งควรระมัดระวังหากอยากคบหาใครในช่วงเดือนนี้ คอนมีคู่ความสัมพันธ์ทั้งแบบโรแมนติกและครอบครัวสามารถลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ด้วยความซื่อสัตย์และการสื่อสารที่ชัดเจน สำหรับคู่รักนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกิจกรรมเล็กๆน้อยๆและแสดงความต้องการอย่างเปิดเผยเพื่อเสริมสร้างความผูกพัน อาจจะต้องระวังคู่ครองคนรักในช่วงนี้มีโอกาสป่วยไข้หรือต้องอยู่ห่างไกลกัน ด้านสุขภาพ โดยทั่วไปแล้วสุขภาพของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี และปัญหาสุขภาพในอดีตอาจบรรเทาลง อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่อยู่ในลัคนาจุดเกิดของคุณ ส่งผลให้เกิดความเครียดและความวิตกกังวล มีปัญหาสุขภาพจิตดังนั้นควรใส่ใจในสุขภาพกายและจิตใจให้ดี ในเดือนนี้มีความจำเป็นที่ควรมีวินัยในการออกกำลังกายเบาๆและการจัดการความเครียดควรพักผ่อนให้เพียงพอและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ด้านครอบครัวญาติพี่น้อง เดือนนี้มีโอกาสเกิดความขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งระหว่างคุณกับครอบครัวหรือญาติพี่น้องได้สูง มีโอกาสทำให้คุณเดือดร้อนเสียหายได้สูง หรือตัวคุณเองต้องห่างจากครอบครัวในช่วงเดือนนี้ คำแนะนำประจำเดือน เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนแห่งการทำงานที่สำคัญ อิทธิพลของดวงดาวสนับสนุนให้คุณละทิ้งความเชื่อเก่าๆที่ปิดกั้นตัวเอง และเปิดรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ช่วงเวลานี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการค้นพบตัวเอง ว่าตัวเองนั้นชื่นชอบสิ่งใดและลองลงมือทำในสิ่งนั้น เดือนนี้ควรมุ่งเน้นไปที่การกระทำที่มั่นคง ตั้งใจและความซื่อสัตย์ทางอารมณ์ความอดทนและวินัยของคุณจะเป็นรากฐานสู่ความสำเร็จในอนาคต ควรสื่อสารอย่างชัดเจนเพราะเมื่อดาวพุธเดินถอยหลังในเดือนนี้ จงระมัดระวังคำพูดและมั่นใจว่าทุกคนเข้าใจคุณทั้งในการติดต่อส่วนตัวและการทำงาน สุดท้ายขอขอบคุณท่านที่มาอ่านคำทำนายนี้ และขออวยพรให้ท่านได้มีความสุขความเจริญมากยิ่งยิ่งขึ้นไปมีทรัพย์สินเงินทองไว้ใช้ไม่ขัดสน มีสุขภาพกายใจที่ดีกันทุกคนครับ และหากท่านสนใจใช้บริการดูดวงแบบส่วนตัวกับเรา ท่านสามารถเลือกดูแพ็กเกจต่างๆ และขั้นตอนในการรับบริการจากเราได้ในโพสต์ที่ปักหมุดไว้ครับ สวัสดีครับ